<laughs> เดี๋ยวเบรกเอ้ย หัวเราะตัวเองใช่ไหม มาเพื่อนวนนี้คิดดีนะ โอเค ใช่ครับนี่คือ Hillbilly กับเซต add-on ที่ทำให้หาย stun เร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสีเขียวก็จะลด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสีเทาก็จะลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะก็นั่นแหละก็จะมาให้พี่ Hillbilly ของเราอะจะ stun แค่ หนึ่งจุดสอง วิจาก สาม วิถ้าเกิดเราชนกับวัตถุอะใช่ฮะมันไวมากๆ Let's go dude โอ้ ด่านอย่างโล่งโจ้ง มา บ้านเล็กมีคนเกิดไหมไม่น่ามีหรอกมั้ง แต่เราเกิดกลางแมปไปแล้วอะโคตรจะยังไม่ชอบเลย มา น่าจะมีคนเกิดแมทเทพคนหนึ่งนะ แต่มันเลี้ยวยากอะอย่าไปสนมันเอ๊ะชน ไม่เป็นไรอะเราหายตันเร็วมาก อ่านี่ไงเจอโอ้โหลีออนเคดี้ ตีโค้งมาตีตีตีไม่ได้เลย คือเล่น add-on นี่มันต้องแบบตีโค้งกว้างหน่อยอะเพราะว่า อ่าสวัสดีเอสอยู่ดีไปเจอเอสเฉยเลย มูนวอลกลับมา สวัสดี โอ้โหดีที่แบบเขาไม่ได้โยกซ้ายโยกขวาเหมือนกันที่ผมไม่โดนนั่นแหละ เจ๊อ่าโอ้โหผมผมเม้มปากมาก คือเมื่อกี้ผมเงียบคือฟังเสียงว่าจะมีคนรอลมไม้ไหม โคตรแบบโคตรโลกอ่าสวัสดีเจอ เฟลิกซ์ข้างหน้าไม่มีไม้นะรีบไปก่อนเลยฮะก่อนที่เขาจะวิ่งเข้าไม้ทัน อยู่ไหนอยู่ไหนเออตอนเขากลับไปข้างหลังอะ มาเพื่อน ปีนตามมา กันหน้าต่างนะสูกันหน้าต่างนะ <laughs> เดี๋ยวเบรกเอ้ย หัวเราะตัวเองใช่ไหม มาเพื่อนวนนี้คิดดีนะ โอเค โอ้โหโคตรอย่างโลก <laughs> ขายขี้หน้าประธานสี่เขาไปเนี่ยอยู่ดีก็แบบ เลื่อยทางตัดแล้วแต่แทงยังไม่โดนอีกโอ้โหลีออนแบบ เฮ้ย โล่งนะเพื่อนไปไหนที่ดี เขาถอนสอบไปแล้วฮะไม่มีอันนั้นหรอก ไตไม่ใช่แต่แต่นะแทงหลังเออแม่งลิ้นพันกันชิบหายเลย ลีออนจะไปช่วยปะ ลีออนได้รอดึงอยู่นะอ่าลีออน <laughs> ลีออนทำลายคือเรื่องแบบไม่ได้กลัวกงเกงกลัวเลยเพราะเราแบบตันแค่แป๊บเดียวอะจะหลุดปะเนี่ย คานมา ไกลเอาเรื่องอยู่นะ อย่านะ อย่าอ่า มิเคล่าอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้ละช่างมันแล้วกันอ่าลุงเอสอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่โอเค บาร์บีคิวบาร์บีคิวก็ไม่มีโอเคไปมาช่วยไปเลยฮะ ขอแบบ อะไรนะเล่นแบบมันๆหน่อยแล้วกัน โอ้โหลีออนเขาลุกมาอย่างไวอะ ตรงนี้มันโล่งนะเขาน่าต้องวิ่งฉีก ไปฝั่งนี้วันนี้ลีออนเคดี้ เคดี้ ไปเพื่อนไปไหน บัดดี้เอ้ย คืออยากให้ Hillbilly มันเลี้ยวง่ายกว่านี้จึงหนึ่งอ่ะก็ยังดีอ่ะ มา ลอกไปหลอกเพื่อนเลยเดี๋ยว เอ้ยลงมาเลยเหรอใครข้างบนกันใช่ไหม กลับมา โอ้โหดูจะวิ่งมาหน้าต่าง ลงไหมปะคม เอ้ยเอาว่ะ หน้าต่างไหมแหมหน้าต่างด้วย เฮ้ยลกที่ไหน แค่นี้ก็แค่นี้เนาะ โอ้โหครั้งแรกเพิ่งติด มา จะนั่งฮิวกับเพื่อนอยู่ปะ ปั่นเร็วอย่างนี้น่าจะปั่นสองนะน่าจะนั่งฮิวกับเพื่อนอยู่สักที่หนึ่งอะ แถวนี้แหละ โอเคชนมาเลยไม่ได้เกรงกูเกรงกูอะไรเพราะเราหายเหนื่อยเร็วมาก นั่นเนี่ยปั่นปะ นกไม่ได้บินด้วย โอ้โหดูมันจะข้ามแบบหล่อเท่ไม่ข้ามเฉยเลยโอเคกลับไปเลย มา โอ้โหเล่ร้อนชิบหายละ สวยหนักมากอ่าเดี๋ยวเขาจะกรีดเครื่องนี้ มันลองกันมา เอาไปทางไหนเอ่ย อ่าสวัสดีคุณมิคาร่า ลงไปคม โอเคหน้าต่าง แน่นอนอยู่แล้วเขาจะวนต่อปะ เอ้ยไม่ได้วนฉีกไปแล้วโอ้โหผมกั้นหน้าต่างเพื่ออะไรเนี่ย ไหนเอ่ยไม้ข้างหน้ามีอยู่ โอเค พังไม้ไปก่อน ในหน้าต่างข้างบนนี้เอาไม่วนนี้ต่อเฉยเลย รอบมันไกลนะไปจริงเหรอ ไปจริงเหรอมิเคล่า เอ้าแม่งไปโดนได้ไงวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวละ ที่ผมกั้นหน้าต่างอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยหน้าต่าง ไอ้ดูจะหน้าต่างข้างบน มาหน้าต่างฝั่งนี้เรากั้นอยู่นะไปไหนโอ้โหโดนสองเครื่องพร้อมกันด้วย ที่ขนาดคนที่วิ่งแบบไม่มองหลังด้วยเนี่ย มา จุกนานจัง นายโดนเครื่องหลอมๆอะ รอไหม ต่อให้เลย เฮ้ยแม่งเอ้ย คนจากโลกมา อย่างที่บอกอะผมเล่น Hillbilly ไม่ได้โกงเก่งเลยขนาดนั้นอะ โอเคผมไม่ ชาร์จนั่นแหละผมเดินจี้ตูดเลย น่าจะง่ายกว่า <laughs> น่าจะง่ายกว่า น่าโดนอีกเครื่องนึงอะผมเสียเวลาคนนี้แบบ โคตรนานอะจริงๆไม่ควรฝืนไล่ที่แบบ อะไรที่ไม่ควรไล่ โอเคตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหตอนนั้นปั่นสองด้วย มีใครใกล้ตายบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวออนอยู่นี่โอเคตรงนี้ปล่อยชนไปเลยน่าจะหายเหนื่อยเร็วกว่า มาดิออน โอ้ ไม่ได้ มาคราวนี้ต้องชาร์จเลื่อยหลอกก่อน เอ้ยล้มจริงเนี่ยนึกไม่นึกจะล้มจริง ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ยรอบบนมันสวยมากอะรอบบนมัน มันก็ไม่ได้สั้นอะไรขนาดนั้นอะยัดไม้แล้วมา มาเพื่อน โอ้โหไม่ได้ด้วยเอ้ยโคตรโหด เดี๋ยวละ โอเคปล่อยเลยกลางแบบไม่มีคนปั่นอยู่ รีบกลับไปก่อน ก่อนที่แบบเลสายเกินไป ลีออนแบบวอนมากเลยอะ คือเขาแค่แบบจูผมได้นิดหน่อยนี่คือแบบเอ้ยอะไรเราสี่ยูบิลี่น่างูมาแล้วนะ เอาไว้ก่อนนะโอเคระเบิดมา เครื่องไหนไปเครื่องไหนอ้าวนี่ตายแล้ว โหเพิ่งมาทำคนตายตอนแบบ ตอนเครื่องหรือสองเครื่องแล้วไม่ดีเครื่องครึ่งด้วยซ้ำมึงเนี่ย ลีออนต้องนั่งฆาตกรนกรคอแล้วอะไม่งั้นไม่ได้อะ มาคุณเคนเนดี้ไปไหน จะวนอยู่ไหมน่าฉีกไปแล้วปะโอ้โหฉีกไปย่างไกล เฮดี้ โอเคชนมาเลยฮะ ลีออน เดินติดอะ เดินติดอะโอเค เมื่อกี้ยังห้าวหาอยู่เลย ความห้าวหาไปแล้วโอ้โหตะขอเห็นนะอยู่ไกลมาก จะทันป่ะตรงกลางอ่ะ โอเคไม่ไม่ฝืนนะเดี๋ยวหลุดหลุดที่ชิบหายเลย ตรงนี้น่าจะมีคนปั่นอยู่ ปล่อยมือเพื่อนปล่อยมือเดี๋ยวเขานั่นระเบิดไม่ใช่เหรอกันหน่อยดิกันกันไอ้บิเคลา ไปดูไปแล้ว หลอกไฟมาหลอกเพื่ออะไรเนี่ย สวัสดีคุณมิเคล่า เฮ้ยแบบไงก็จะ เลี้ยงสแต็กกันหน่อยเลี้ยงไม่ได้ ไม่ได้เซียอะไรขนาดนั้น โอ้โหนี่ล้มไม้เลยไม่มีใครวงบนเลยทั้งนั้น ไม้ก่อนนะออกไหนละ ออกข้างหลังแล้ว โอ้โหสวัสดีเฟลิก อะไรจะอยากปั่นขนาดนั้น ใจเย็นน้องเบลน้องเบลใจเย็น โอเคไม่ยอมพับไม้ด้วยนะ ค่อนข้างแบบ มันคงไม่จะแจดอ่ะระเบิดมาข้างในข้างในบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้ โอ้โหคนนั้นใกล้ติด โอเค ลีออนเจ็บอยู่นี่เขาแตะเครื่องไปแล้วก็แปลว่าน่าจะ ไม่มีแทงหลังแล้วล่ะโอเคผมซ้ำเลยแล้วกัน ตอนนั้นไม่มีไม้ด้วยมาลีออนตายอยาก ตายอยาก ตายอยาก โอ้ ไอ้พวกนี้เหมือนแบบ เหมือนเป็นเซียแต่เกิดอะ ทำได้ยังไงวะเนี่ย อะไรจะแบบโหดสัตว์รัสเซียขนาดนั้น นะมิเคล่า ที่อยากแขวนลีออนให้จะตายเลยก็ได้นะไม่รู้ลีออนไม่รู้เองไหม โอ้โหลอยหายแหละ มีแต่คนเนียนอ่าได้ไงสวัสดี เพิ่งจะมาเจอ เฮ้ยไปโดนทำไมปะ ยอมล้มด้วย บางครั้งแบบ ผมไม่จัด ที่นี่รักเพื่อนมากเลยเนี่ยคือไม่ยอมล้มไม้ให้เพื่อนเลย ไม่ใช่เด็กพวกไงนะ พับไม้เซฟไว้ให้เพื่อนประมาณนั้น ไหนแล้วหน้าต่างบร หน้าต่างบร เดี๋ยวดิออนลูกเองโคตรโหด ก็ว่าแบบ ทำไมเขายอมล้มอ่ะออกไปทางนั้นรอบยาว แต่ลูกเองไหมพอละมั้ง เดี๋ยวนี้แขวนที่ตายไปเลยตาย อยู่บนนี้ ดีคุณแคดดี้ อ่ะออกไปตรงกลาง โอ้โหแล้วแตะมิเคล่าด้วยนะ เดี๋ยวนะไปไหนเนี่ยวิ่งด้วยกันเหรอ วิ่งด้วยกันปะอะไรอย่างงี้ แล้วอยู่คนหนึ่งไง โอเคผมแขวนนี้เลยให้จะตายแล้ว เกมโคตรตึงมาตึงกับตอนมิเคล่าเล่นตรงบ้านใหญ่อะแค่แป๊บเดียวเองอะเกมแบบ เกมสวิงเลยอะ เอ่อเมื่อกี้ต้องบินตรงนี้มิเคล่าน่าอยู่แถวนี้ บินตรงนี้ด้วย ต้องหารอยเลือดด่วนๆอะ ในตู้ปะ นกบินอะในตู้ปะ นี่ไง <laughs> ตาย เกมโคตรตึง มันตึงกันจังหวะเดียวตรงบ้านใหญ่อย่างเดียวเลยอะ ไม่งั้นนี่แบบน่าจะจบไปนานแล้ว เอ่อส่วน คนนี้ล้มไหนนะ ตรงบ้านใหญ่นี่ครับผมจำผิดที่ผม เลื่อนลงตรงหน้าต่างไงหาย โอ้โหขาลงหลุม ดวงโคตรโหด <laughs> โอเคอะ ขาลงหลุมก็ขาลงหลุม ไม่เงยไม่น่าปล่อยเลย หืม ด่านฟาร์มอะไรบ่อยๆเนี่ย แล้วเป็นด่านนี้ด้วยยากจัดอะด่านนี้จุดจุกจุดวนเลยโคตรดีเลยฮะ น่าจะเป็นอะไรที่ยากมาก เอาเพื่อนอะไรอยู่ไหน เอะอ่านี่ไงเจอรอย น่าต้องพังทุกดวงทุกเด็กก่อนอะ วัวกลับมา กั้นหน้าต่างไปก่อน ยังอยู่ไหมอ่าสวัสดีน้องเคส ไปไหน เอ้ยผมหักศอกเยอะเกิน โอเคไปไล่คนอื่นก็ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ขออ้อมโลกก่อนนะไม่รู้ใครปั่นไหนด้วย อ้อมมาไว้ก่อน ไม่ได้ใส่ add-on ดีฟคิกด้วยนี่น่าจะโค้งยากจัดไม่เป็นไรอะเพราะว่าเรา ตันแค่แป๊บเดียวมันจะปั่นมันใหญ่ปะ ผมไม่เห็นใครปั่นเลยอะผมไล่มาสักพักแล้วอะ เดี๋ยวมัน ด่านที่โคตรจะยาก ทำไงดีวะเนี่ยลงไปเลยใครวนกัน เชเว่น ที่ข้างหลัง ข้างหลังไม่มีไม้นี่มาผมเดินชิดหลังเลยกันหลอกไฟมา เฮ้ยเลื่อยร้อนโอ้โหชิบหายละ เอาไงดีเอาไงดี เราตอนดีปะไม่ได้แล้ว ต้องดักก่อนแถวนี้ไม่มีไม้แล้วอ่ะผมอยากใช้เลื่อยให้มันล้มไปเลย น่าพอได้อยู่ มุนวอลกลับมา มาผมขอชิดหลังกันนะผมจะไม่กดตีอ่ะ ชิดหลังแล้วมา ชิดหลังแล้ว <laughs> ใช้เลื่อยเยอะเกินเริ่มมาคนแรกก็ไล่จนแบบกั้นเครื่องใกล้หมดแล้วนะ ตาย อ่าปั่นอยู่เครื่องใกล้ๆนี่เอง เครื่องกลางแมปใช่ไหมเอ๊ะ ไม่ด้วยแหละไม่เป็นไร เราตั้งแค่แป๊บเดียวอย่างที่บอก แต่เอาจริงๆเรากดเลื่อยบ่อยอย่างนี้นี่ มีโอกาสที่แบบเลื่อยจะร้อน ไวมากนะเมื่อกี้ใครปล่อยเขานี่นะผมไม่เห็นใครเลย อ่านี่ไงเห็นแม่เทพข้างๆนั่น ขอคุมโซนหน่อยไหนๆก็เล่นแบบรัดกุมรัดกุมแล้ว เมื่อกี้เห็นคนย่ออ่านี่ไงเชอริว มาเชอริว โอเคผม ต้นไม้ต้นเดียวก็จะวนนะ ต้นไม้ต้นเดียวก็จะวนนะ กลับไปคุมได้ปะ เล่นแบบรัดกุมไหม <laughs> เล่นแบบ รัดกุมชิบหาย มาเพื่อนแกก็ตกเฟสสองเลยมา รู้สึกขี้เกียจแล้วเจอด่านซ้ำเดิมๆแล้วด่านนี้เป็นด่านยากด้วยก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ อ่าตกเฟสสองแล้ว มาช่วยแล้วใครอะ ไอ้อะ อ่าน้องเคสแถวนี้ไม่มีไม้นะเพื่อนขอชิดหลังเลยขอชิดหลังคมโคมมาแล้วกัน ขอชิดหลังคมโคมโอ้โหนี่ขนาดผมผมคุมโซนชิบหายนะเขาแบ่งคนมาช่วยคนหนึ่งด้วยแต่เครื่อง เครื่องก็ติดอยู่ทีอ่ะ โคตรโหดอ่ะ ปั่นไปกันแบบอ่างกามลำกอที่ไหน เร็ว เร็วอยู่ไหน เร็วอยู่ข้างหน้านี่ ข้างหลังนี้ได้ยินเสียง อยู่นี่ อ่าเป็น แอล ที ไอทีนี่พอได้อยู่ เดี๋ยวเขา ดับเบิลยู ค้างเหรอ โอเคผมนึกว่าเขา ดับเบิลยู ค้างวิ่งเข้ามาเล็กอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดเราจะเอาเกมง่ายจริงๆอ่ะเราต้องหาเดวิดคิงให้เจอ ถ้าเกิดเขาตายเกมก็จะง่ายขึ้นแบบมโหฬารเลย เฮ้ยไปอยู่ไหน โอเคมันยังไม่มีอะ มาหาคนก่อนเดวิดคิงอยู่ไหนก็ไม่รู้ มันอย่าระเบิดเหรอ คนปั่นปะเนี่ยไม่ติดช็อตอยู่ ใครอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่านี่ไง ผมไปช่วยแล้ว ดิมาเอออย่าเพิ่งชน เขาแบบโคมกัน เดี๋ยวใครช่วยเนี่ย เชลิวสวัสดี ตีไปก่อนทีหนึ่ง ปาบ จำได้ดีป่ะขี้เกียจหาคนละ <laughs> อย่าว่าผมแล้วกันอ่ะ คือจิบิลี่ผมก็มาเล่นกงเก่งเลยขนาดนั้นอ่ะเอาจริงเล่นโดนนี่ถือว่าฟุกมากนะ อ่ะใครอยู่ไหน ตอนนี้มีเชอริลกับเดวิดคิงอะที่ใกล้ตายอะยังไงเดวิดคิงอยู่นี่ โอเคชนมาเลยฮะหายตันเร็วมาก ไหนข้างในเป็น ไอ้นะน้องน้องเคสอะ โอ้โหลูกนี้ ลูกนี้ผมเลี้ยวเข้าไปเลยคือเมื่อกี้ผมโลเลอะผมนึกว่าเขาจะจะวิ่งยาวหรือเปล่าอะ คิดมากไปอะ คิดมากคิดซ้ำซาก เอ้ยเอาว่ะเอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ โอเค ผมปล่อยแน่นอนไปเลย ไล่ไปคิงดีกว่าหน้าต่างนี่กั้นแล้ว แต่ข้างหลังยังไม้อยู่น่าจะต้องเสียไม้ข้างหลังนี้ไปก่อน เอ้ยเดี๋ยวจริงๆมันต้องพังไม้ไม่ใช่เหรอ ไงแบบ โดนไม้ตันกลางอากาศเฉยเลย โอเคแขวนนี้ก็ได้ มามีตะขอยนะข้างๆนี่เอง อย่างที่บอกจริงๆถ้าจะเอาเกมง่ายนี่คือต้องไล่ เดวิดให้ล้มไปเลยแต่ช่างมันนะขอจะเล่นหน่อยแล้วกัน อ่าไปช่วยไกล ตั้งใจปั่นอยู่เลยมาขอตีโค้งมา ข้าวโพดตีหน้าแบบปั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 บ ไหนใครอยู่ไหนอีลอยใคร ลอยผู้ใด หลอกไฟมา หลอกอีกรอบนึงเป็นน้องจิว สวัสดีคุณวาเลนไทน์ สวัสดีคุณวาเลนไทน์ คนที่เพิ่งเจอหน้าครั้งแรกอะโอ้โหแล้ว เชอริวน่าจะเนียนเข้ามาเล็กไปละ ช่างมันนะ แค่นี้ก็แค่นี้เนาะ เออไม่มีตะขอยนะแถวนี้ ฝืนล้างทันปะ ลองฝืนดูอย่าหลุดนะขี้เกียจไล่ต่อละอย่าอย่าเออ มาใครอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย น่าจะเข้าบ้านใหญ่ วันนี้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  เออแทงหลังปะเนี่ย ผมปล่อยกันนะน่าจะมีแทงหลังอยู่ คือเขาเดินแบบหามๆมากอะ อ้อมเดินมา ที่บอกอะเลี้ยวแบบ ไม่ได้เก่งกูเก่งกูเลย เพราะเราหายเหนื่อยเร็วมาก หน้าต่าง เรากลับ เบรกเลยพุ่งได้เท่เลยอะ วอกกลับมา จ้าเอ๋ เลี้ยวซ้ายขวา ก้มเอ๋ โอเค จามตายได้แต่ละคนทำไมมันเหนื่อยอย่างเงี้ยเนี่ย ผมว่า add-on เนี่ยมันมีดีตรงที่ทำให้เราแบบ วิ่งเลยไปเฮ้ยคือไม่ต้องกลัวชนอะ ถ้ามันตันแค่แป๊บเดียวอะคือจะได้ไม่เสียจังหวะมากเท่าไหร่อะ คืออย่างหลังวันเนี้ยผมผมติดเล่น Hillbilly มากเลยรู้สึกมันสนุกแปลกๆกันรู้ดิแอะติดไม่เป็นไรอะเสียจังหวะแป๊บเดียว จริงถ้าเกิดจะเอาเกมง่ายไปเดินตีน้องเคสได้จะง่ายกว่านะ แต่มาไล่คนนี้ดีกว่า โอ้ ทำไมอยู่ดีวิ่งไปละสู มานี่อันแน่ แต่แบบสูงๆ ไปไหนขอชิดหลังเลยละกัน หืม ไม่ได้รอบนี้ไม่ได้รอบนี้ยาวเกิน มา จังใหม่ก็ได้ เฮ้ยคนที่หลอกไฟไม่ได้เลย ค่อนข้างแบบเซียนจะจัดมาบัตรลัดขึ้นแล้วนะ ขอจูบหลังหน่อย จะต้องภูมิหน่อย โอเค คนนี้ตายแล้ว คือข้อดีของ Hillbilly อ่ะมันวิ่งข้ามโซนไปมาคือมันง่ายอ่ะ และยิ่งถ้าเราเอาบาร์บีคิวมามัน มันไล่คนสนุกมากนะเอ้ยเจอรอยข้างหน้าได้เป็นน้องเคส ปะ มันจะวิ่งยาวเลย อ่าได้ไงเราหมู สวัสดีเพื่อน นายต้อง กั้นหน้าต่างไปก่อน หลอกมา มาเพื่อน เอ้ยนี่มันหลอกโดดมันเซียนจังเลยคนนี้ มากั้นหน้าต่างละ น่าต้องเสียไม้ไปก่อนจริงๆเมื่อกี้ผมเดินตีนี่คือ จบเลยอะ ติดเล่นเกินไปอะ อันแน่หลอกหลอกยกเลยด้วยแต่ยากบอก แต่ยากโคมมา โอเคเอาลูกไม้ไปก่อน จิวด้วยไหนแล้วอะจิวอะ โอเค อ่านี่ไงอยู่นั่นโอเคบอกจุดด้วย เหมือนแบบคิดถึงเราอะไรอย่างนี้ ออกไปบ้านเล็ก หวังว่ายูอีคุมมีลูกเองนะ น่าจะเดินเนียนเข้ามาเล็กอะ เดี๋ยวหาย ลอยหายตรงเนี้ยตัวหายไปไหนวะเนี่ยติตูปะ อยู่ที่ตู ในห้องวีว่าอะไรอย่างงี้ แหมอยู่ที่ตูยังด้วยเกมแบบตึงๆ ตึงแต่เมื่อกี้แล้วเอากินเล่น Hillbilly คือตึงทุกตา คือตัวละครมันเล่นยากอะยากแบบยากมากอะน้องเคสอยู่ล้อหมูนี่ไม่รู้คานไหนละ อย่าคานจะหลุดไม่อี้นะไม่เอานะ อ่ะอีเสียง เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่ อ่ะอยู่นี่โอเค ไม่คานลงหลุมละเมื่อกี้ที่แบบดวงโคตรสุดจัดอะ คือตั้งแต่ผมเล่นมาผมเจอครั้งเดียวเองที่แบบอยู่ดีหลุมเกิดตรงหน้าอย่างเงี้ย โอเค ตอนนี้ก็แบบสนุกมาก ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ add-on ที่ว่า ทำให้เราหายตันเร็วอะ มันตันแค่แป๊บเดียวคือมันเจ็บจังหวะแบบนิดเดียวอะแล้วมันสนุกมาก คือมันให้เราแบบไหลต่อให้มันมันเลยโอเค แต้ม ไม่เยอะอะไรโอเค จี วี พี bro
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだよ。やけってなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっと呼ぶから。